ถูกใจคนไทยแน่นอน
สักยี่สองเดือนนายกก็คงจะเทสแล้วเนี่ย
เฮ้ยอ่านให้อ้วนเลยเพราะว่าเรื่องความใหญ่ตัวนี้ใหญ่แน่รับน้ำหนักได้แน่นะมาทั้งทีมาให้เต็มร่างเลยตอนนี้เขากำลังพัฒนาอยู่
ใช่ไหม ปลายปีงานประกวดเจอกันน่าจะพัฒนาไปไกล
ใช่นี่แน่หนังย่นอีกโตได้เยอะ
ตอนนี้เลย หนังหนาเพื่อเลย โอเคครับขอบคุณนะครับเจ้าพายุ
ได้ ครับขอขั้นเวลานะครับแป๊บนึงนะครับขอส่งมอบวัวสองตัวนะครับ
นะครับ อ่าวัวที่จะส่งมอบครับเชิญครับ
เอา อ่าจูงมาเลยครับพี่เลย
ขออนุญาตเจ้าของพ่อพันธุ์แป๊บหนึ่งเนาะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวขอเวลาแป๊บนึงครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว อ่า
มีการส่งมอบนะครับจากเสียโซ่นะครับ ไปสู่สอนอาเสียโซ่ที่ยกมือนี่นะครับจากตัวเมียตัวนี้นะครับที่ทุกคนเห็นนะครับดูนะครับลักษณะสวยแบบนี้
อ่าฮะ อ่า
อ่า ทรงหูแบบนี้หน้าตาแบบนี้สีสันแบบนี้นะครับ
ดู ดูเลยดูเลย
ตัวนี้นะครับส่งมอบจากเสียโซ่ไปสอดวงเดือนในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
แสนเจ็ดหมื่นบาท
อ่านี่นะครั่บความสวยระดับนี้อยู่ที่ราคาเท่านี้นะครับแล้วเราลองพิจารณาดูที่ว่าที่บ้านเราสวยแบบไหนและเราควรเปิดราคาอย่างไรนะครับเพราะบางคนไม่รู้หน่วยเนี่ยเปิดแปดแสนล้านหนึ่งขายไม่ได้นะครับ
นี ดูตัวนี้ครับ ไม่ได้ดูวัวเจ้าของ
ใช่ใช่ครับเราต้องดูที่ความสวยและก็ราคาความเป็นจริงนะครับตัวนี้นะครับย้ายจากเสียโซ่นะครับไปที่สอดวงเดือนในราคาแสนเจ็ดหมื่นบาทนะ
ลูกตัวไหนครับเธอ
อ่าลูกสาวดวงตะวันนะ
ดวงตะวันกับแม่ แม่ ดวงตะวันบวกมาริโอ
อ่านี่นะครับดวงตะวันบวกลูกสาวมาริโอผลลัพธ์ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้
หน้าหวาน
ขาย